สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแบบนี้ก็มีลูกหนี้เอาหมา3ตัวมาจำนำทิ้งให้เจ้าหนี้เลี้ยงเจ้าหนี้แชร์ประสบการณ์สุดช้ำลูกหนี้ไม่มีเงินเอาหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อก3ตัวมาจำนำแต่เมื่อถึงเวลาที่นัดหมายกลับไม่คืนเงินแถมอุ้มน้องหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกมาให้ทั้ง3ตัวและบอกว่าขอจำนำไว้ก่อนทั้งนี้พอถึงวันนัดมารับคืนและต้องคืนเงินจำนวนตามสัญญากลับหายเข้ากลีบเมฆทิ้งน้องหมาให้เธอเลี้ยงแบบงงๆลูกบุญธรรม3องค์หมา3ตัวนี้ไม่ผิดไม่รู้เดียงสาถูกซื้อมารวมๆเกือบ150,000คุณแม่น้องไม่มีเงินจ่ายยอดที่ยืมไปเอาน้องทั้ง3ตัวมาจำนำยอดไม่ขอพูดถึงถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงจำนำหมา 1 ค่าอาหารหมาเราต้องหาจ่าย 2 ต้องดูแลเลี้ยงดูหมาเขาจะเป็นแผลเจ็บป่วยมาหาว่าเราเลี้ยงไม่ดีผ่านไป1ปีคุณแม่น้องอยากรับไปช่วยเลี้ยงดูแลย้ำนะเงินไม่มีมาคืนพ่อขนน้องกลับไปน้องคลอดหลานอีก2ตัวนัดคืนเงินวันนั้นวันนี้สุดท้ายไม่ได้คืนทางเราได้นำหมากลับมาเลี้ยงเสียเงินที่เขายืมรับภาระแบบงงๆตอนนี้มีลูกตัวเอง7ตัวลูกบุญธรรม3ตัวหลาน2เพิ่งคลอดเป็นคุณจะทำยังไงกับลูกหลานเหล่านี้เหมือนชีวิตถูกลิขิตมาเป็นทาสหมาฐานะก็ไม่ได้มีมากมายเครียดนะบางทีคนอดหมาห้ามอดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ